เสียงประกาศชื่อ THAILAND ที่ก้องกังวานบนเวทีโลก คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจที่รวมหัวใจคนไทยทั้งชาติ นี่คือเรื่องราวของห้าตำนาน ผู้จารึกเกียรติยศให้แก่แผ่นดิน รุ่งอรุณแห่งศักดิ์ศรี อาภัสราหงสกุล เธอคือผู้เบิกทาง ผู้ทำให้โลกได้รู้จักสยามประเทศเป็นครั้งแรก ด้วยรอยยิ้มและการไหว้อันสง่างาม เธอไม่ได้นำกลับมาเพียงมงกุฎ แต่คือการประกาศศักดิ์ศรีของชาติให้โลกได้ประจักษ์ ราชินีในดวงใจ ภรณ์ทิพย์ นาคหิรัญกนก เธอคือผู้มอบนิยามใหม่ให้คำว่านางงาม ความงามที่มาพร้อมสติปัญญา และหัวใจที่อุทิศเพื่อสังคม วลี ปุ๋ยรักเด็กได้กลายเป็นตำนานที่ยั่งยืน พิสูจน์ว่ามงกุฎคือเครื่องมือแห่งการให้ที่แท้จริง
พลังแห่งแรงบันดาลใจ สิรีธร ลีห์อร่ามวัฒน์เภสัชกรผู้ก้าวสู่เวทีโลก และคว้ามงกุฎ Miss International มงแรกในประวัติศาสตร์ให้แก่ประเทศไทย เธอคือบทพิสูจน์ว่าความฝันเป็นจริงได้เสมอ และคุณค่าของผู้หญิงนั้นอยู่ที่สติปัญญาและความมุ่งมั่น
ไอคอนแห่งยุคสมัย แอนโทเนีย โพซิ้ว แล้วไม่ถึงหนึ่งเดือน ประเทศไทยได้เฉลิมฉลองอีกครั้ง แอนโทเนียคือไอคอนผู้ทรงพลัง ด้วยความงาม ทักษะ และการแสดงออกบนเวทีที่สะกดทุกสายตา เธอคือตัวแทนของนางงามยุคใหม่ที่ครบเครื่อง ผู้ประกาศศักดาของไทยให้กึกก้องไปทั่วโลก ผู้ปิดตำนานการรอคอย สุชาตาช่วงศรี และแล้วการรอคอยที่ยาวนาน เจ็ดสิบสอง ปี ก็ได้สิ้นสุดลง เธอคือผู้พิชิตมงฟ้า อันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย เติมเต็มความฝันของคนไทยทั้งชาติ ให้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญาและความมุ่งมั่น
อาภัสรา ภรณ์ทิพย์ สิรีธร แอนโทเนีย และสุชาตา พวกเธอไม่ใช่เพียงผู้ชนะ แต่คือทูตวัฒนธรรม คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ที่จะส่องประกายอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไป
Thailand, a legacy of pride.